แบ่งปันนะครับ มาที่อาจารย์บนได้นะครับ ที่สนามบอลเลยนะครับ ซื้อมานะครับ ตังค์ไม่เอา ตังค์ไม่เอานะครับ ซื้อสิ่งของมาแล้วผมก็จะ ตะเวนแจกทุกตู้นะครับ ทุกตู้เลยนะครับ เอาของมา ชัวร์กว่า นะครับ มาเติมให้เต็มทุกวันนะครับ ผมได้จากรัฐบาล 5,000 นะครับ ผมก็เดือดร้อนผมเปิดสนามบอลผมไม่มีรายได้
ครับโอเค
แต่ผมได้ 5,000 แต่
ครับ
500 เนี่ย ผมซื้อของให้
ครับผม
นะครับเช่าผม 4,500 นะครับ ก็คือ 500 เนี่ย
ครับ
ก็เท่ากับ 1,500 นะครับ ได้ 3 เดือนนะครับ ผมก็มาแบ่งปันให้
ไลฟ์สดไลฟ์สดไปไลฟ์สดไป
นะครับ
ช่างภาพเราถ่าย
เนี่ย
เอาไลฟ์สด
ไปเลย <laughs> เงินเข้าคืนนี้แหละครับ
ครับ
นะครับก็ช่วยๆกันไปนะครับ นี่ครับ หนูๆน้องๆนะครับ
ว่าไงนะ
นะครับมีด้วยนะครับ
อ๋อ เข้าเอามาใส่หรือว่าคนที่แบกแล้วเดี๋ยวก็จะพึ่งเอากินเอากระพอกิน
นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สมาชิก member ดีๆ Academy นะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ครับครับครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
ใครจะร่วมนะครับจะร่วมนี้ได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกำลังตัดแมสอยู่ นะครับ ผมเอาผ้าแล้วตัดแมสเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาไว้ด้วย เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นมาก นะครับ ไปซื้อกันธรรมดาก็30 40 50นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา